ตอนนี้ก็ประธานค่ะ ประธานบูมค่ะ บูม ประธานบูมปิดประตูดิให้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 แอร์แอร์แอร์เย็นเย็นนะลูก
ก็ได้ เขานำไว้กินก็ได้อะแต่มัน
ตอนนี้ยายก็มาถึงบ้านหมอปลาแล้วนะคะยายก็จะเข้าชมห้องแอร์ซะหน่อย โอ้ยร้อนหลายไม่นี่ไปตากแดดมากค่ะ ตากแดดมาก
เอาบูมอันนี้มันคืออย่าง ลาโตลาโต
แล้วมานั่งอยู่ตรงนี้เด้อ
ลาโตเริ่มแสง
นั่งเพื่อเป็นประธานวะเพื่อเป็นประธานนะ สวัสดีค่ะทุกคน เอฟ ซี ของคุณยายนะคะ วันนี้ยายก็มาถึงบ้านหมอปลาแล้วค่ะ นี่บ้านเขาค่ะ อ่าหลังจากไปเที่ยวทะเลมาเนาะยายก็จะมานั่งแอร์เย็นๆ
ลาโตลาโตเริ่มแสง
ปิดประตูหน่อยแอร์แอร์ออกไหม มันบ่เย็นไหมอืมแอร์ออกค่ะ แอร์ออกเย็นๆค่ะบ่ค่อยเย็นค่ะ อืมนั่งรอหมอปลาว่าหมอปลาเพิ่นมีภารกิจอยู่ข้างนอกเนาะอืมมีภารกิจอยู่ข้างนอกค่ะสวัสดีค่ะ อืมเดี๋ยวก็มานั่งตักแอร์
เอา
ยังไม่อุ้ยอย่าไปอย่าไปท้ายรายการ
เอาบูมอันนี้มันคือลูกหยัง
มันจะไปไหน
ลาโตไฟฟ้า
ลูกมะคางไหม
อันนี้มันเป็นมือมือขึ้นเข้ามือขึ้นเข้าไปเล่นสไลเดอร์นั่นนะเจอลูกลาโตสวยงาม
ลูกลาโตอย่าไปซูนกล้องยายเด้อ
นี่ลูกลาโตเริ่มแสง
แม่ไอ้หนูไม่ต้องซูนกล้องยายนะ
มันมอขาดมันคือลูกลาโตลาโตเริ่มแสงอันนี้เอาไปเก็บมันมีก่อนไม่มันไม่มี
ยายเพิ่งมาเห็นบ้านหมอปลาครั้งแรกค่ะ
ในนี้มันมีลูกลาโต
ไม่เคยไม่เคยมาจากทีเลย
มันมันจะมีแสงอยู่ข้างใน
นี่ยายเป็น ยายมาเป็นครั้งแรกค่ะ ยายไม่เคยรู้จักเลย สมัยก่อนที่
จะเอามาไว้ใส่
สมัยก่อนที่พ่อพระเอกเขาดังยายก็ไม่ได้มากับเขานะจริง ยายไม่มีวาสนาจะเดินร่วมทางเขา
ที่ไหนยังคุณเหนียวคุณเด่น
ยายมากับน้องบูม
ไว้ ไว้ของมันบ่ดับ
บางทียายกับน้องบูมอาจจะดวงสมพงษ์กันนะอืม
เอาไว้ใส่
สมัยก่อนนะเขาก็ไม่อยู่
เอาเลย เออเดี๋ยวเลย
มาบ้านหมอปลาแต่ยายไม่เคยเห็น นี่ยายเป็น
โอ้เป็นแสบตัวนี้
ยายเป็นคนเห็น
เป็นแสบด้วยมันกินบ่ได้
ยายเป็นเป็นคนเห็นบ้านหมอปลาครั้งแรกเลย
มันเป็นหยัง
อันนี้อีหลีได้เรื่องจริง
มันเก๊
เดี๋ยวค่อยจะพาไป
มันเก๊มัน
เดี๋ยวค่อยจะพาไปชมวิวบ้านหมอปลานะคะ
กินได้
ไปตามยายมาเนาะ
มันคือมันคือกินบ่ได้มันคือของของดังช่วงที่กับกุชชี่เออแต่ว่าอันนี้เขากินได้มันกินบ่ได้
นี่ค่ะ
มันกุชชี่
บ้านหมอปลาค่ะ
กุชชี่ โอ้ยเค้กก็เป็นสกุชี่
ยายคง ชาตินี้หรือชาติหน้าชาติใดยายคงไม่ได้มี
แต่มัน
ยายคงไม่มีบารมีเหมือนหมอปลาค่ะ อันนี้เรื่องจริง ที่ยายเข้ามาเดินผ่านเข้ามาที่บ้านเพื่อนนี่ก็เป็นบุญ
เป็นแต่ตักได้แท้
บารมีมากแล้วนี่ อันนี้ตรงนี้นะเป็นถังขยะนะ ดู ซี เอฟ ซี ขนาดถังขยะยังเป็นทองเป็นโอ้โหสเตนลาดเลยค่ะอีหลีได้โอ้ใครไม่รักก็บ้าแล้ว <laughs> ใครไม่รักก็บ้าแล้ว ตัวเล็กเนี่ย
อ๋อคือสกุชี่
ใครไม่รักก็ว่าแล้วเด้อ
มันคือสกุชี่จริงๆเมื่อกี้
อืม จริงๆค่ะ
มาจากมุม ถ้าบูมมันถ้าอยากจอดเรียนตู้แล้ว เมื่อกี้อันอันนี้เอาล่าตัวไปโรงเรียนอาบูมเอาล่าตัวไปโรงเรียนในประหยัด
ขึ้นถ้าก็ต้องบอกว่าจะขึ้น
แล้วถ้าเขาว่าขอให้เหรียญเลย
อันไหน
แล้วขอเหรียญเลยจากตู้ แล้วตัวขอเหรียญให้โรงเรียน
จะไปข้างนอก
ก็สิได้ยังง่ายหยอดเหรียญตู้
อ่ะดึงตีมันคือปิดแล้ววะโอ้ยโอ้ยโอ้ยยายไปนู่นเนาะไปถ่ายรอบบริเวณ ไปรีวิวอะพูดง่ายๆ ไปรีวิวค่ะอันนี้ต้นอะไรครับคุณโอ้ต้นยาง นี่ประตูเพิ่นไหม แต่ว่าหมอปลาพา มวย ถ่ายคลิปได้ไหม โอเค stop แลนนะไปแล้ว นี่รถหมอปลาไหมเนี่ย เทพมหานครนะแหมสาวสีแดง สาวสีแดงใช่ครัวนะ
ไม่กลัวเลยค่ะ
ไปะ
เดี๋ยวให้ไปเรียกไป
คอยบจักเดินตาม
ฮะ
เดินไปก่อนคอยบจัก
ไม่ไปแล้วหนูเดินไปรอบนึงแล้ว กลับมาแล้ว
อืม บ่ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่ ฮ้อนอยู่บ่ เจ้านี่ก็ได้ <laughs> กินข้าวเย็นลาบหมูเนาะ
ใช่ยังไม่ได้ทำ
นี่ค่ะคนป่วยเพิ่น สวัสดีค่ะคุณยาย คนป่วยเพิ่นไหม บูมน้อยไปแล้ว โอ้ที่ของ ที่ที่ของหมอปลานี่เยอะนะ เขาแล้วก็เลี้ยงคนป่วยนะ คนป่วยก็อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้นะเพิ่นเอาคนมารักษาเนาะ เพิ่นเป็นคนใจบุญเนาะ อืม เดี๋ยววันหนึ่งยายก็อาจจะมาอยู่ตรงนี้ <laughs> ตายแล้วกู ถ้ายายมาอยู่ตรงนี้สงสัยตาฐานยอมรับไม่ได้เนาะ
จะได้กินลาบแล้วค่ะ
ลาบ ลาบอะไรคะ
อ่ะลาบลาบลาบหมูไม่ใช่เหรอคะ
อืมแต่งตัวน่ารัก
ค่ะ จำไม่ได้เหรอคะ
เป็ด จำได้ อันนี้เป็ดปลอมหรือเป็ดจริงวะ โอ้เป็ดจริงนี่วะ เป็ดจริงเว้ย ทำไมต้องแปดนาทีแล้ววะ เนี่ยคนป่วยของเพื่อนมา สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน มึนตึ๊บเลยวะ
นี่ฮะ ไปนี่เลยพี่เคยทำกับข้าวไหม
เฮ้ยมวยเราไม่เอาอันนั้นมาให้หมอปลา มักพัก
ได้จ้ะ
ว่ายังไง
เขาคลิปตามคลิปในข่าวเสร็จเราค่อยให้
เอาแล้วเมียล่ะ
อืม
อ๋อ
นี่ไงหมูเรา
ฮะ
อ๋อ
หมูเรา ไป มาลูกมา
แยกนะ แอบลองถ่ายได้เลย ถ่ายเลยถ่ายเลย
ถ่ายเลยที่ไหนอันมินอันนี้มันถ่ายอยู่เพชรบุรี
ปากดีอย่าจำลองเดี๋ยวพอมอมเหล้าเนี่ยก็จะออกหมดเลย
เอา แม่คุณหมอปลาชุดหล่อของคุณยายเจ้าคะยายก็ต้องปากดีสิคะ ปากดีเป็นสีแก่ปาก ปากไม่ดี หมายความว่าอย่างวะ ป้าเจ้าก็เก่งเนาะ เป็นคนเพชรบุรียังมาลาบหมูเป็นวะ
เอา ตอนนี้ยายจำลองงงนะถามว่าเป็นคนบดีทำไมลาบหมูเป็น
เออแม่น เจ้านี่หล่อทั้งใจแล้วหล่อทั้งกายด้วยเนาะ
ทำไมต้องเป็นลาบหมูอ่ะพี่ปา
เฮ้ยวันนี้พี่มามันจังหวะที่จะทำลาบหมูว่าพี่กลับมาเกิด
อ๋อลาบมันโชคลาภโชคลาภนะ
เกิดโชคลาภนะพี่ เออปรากฏว่ามันน่าจะเยอะวันเนี้ย
เดี๋ยวยายขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวยายขึ้นใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ thank you.